สวัสดีจ้า วันนี้มาทำทอดปลาแซลมอนหรือว่าสเต็กปลาแซลมอนแบบง่ายๆสไตล์ฝรั่งกันจ้า ตั้งกระทะแล้วก็ใส่เนย แล้วก็ทาเนยให้ทั่วๆกระทะจ้า พอเนยละลายก็จะใส่ปลาแซลมอนลงไปทอดเลยจ้า แล้วก็จะโรยด้วยเกลือจ้า ตามด้วยพริกไทย และจะเพิ่มความอร่อยแบบไทยใส่รสดีนิดหน่อยจ้า พอด้านล่างเริ่มสุกก็จะกลับด้าน ระหว่างรอปลาสุกจะต้มผักกินกับปลาจ้า จะต้มแครอทกับบรอกโคลี เสร็จแล้วจ้าปลาแซลมอนทอดหรือว่าสเต็กปลาแซลมอน ทำง่ายๆสไตล์ฝรั่งจ้า
แซลมอน อร่อย
สเต็กปลาแซลมอนเสร็จแล้วจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ